Hello สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมไทเกอร์สตาร์ไลกันอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่กับ Blade and soul นะครับนะ วันนี้ก็จะมารีวิวแมวสาย3แบบไม่ละเอียด <laughs> เพราะว่าผมเล่นแมวไม่เป็นนะ อันนี้ก็เป็น ID พี่ในแคนนะครับ ยืมเข้ามาอัดเนาะ ยืมเข้ามาอัดนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า แมวสาย3เนี่ยมีอะไรแปลกใหม่มั่ง อันดับแรกเลยแถวล่างยังเหมือนเดิมนะครับนะ ก็คือ Z ก็จะเป็น ปรับพลังค่าโจมตีนะฮะเพิ่มความเคลื่อนที่ฟื้นฟูพลังชีวิต 2% ทุกครั้งที่ต้านทาน แล้วก็ สตัน 2 วินาที น็อกดาวน์ 4 วินาทีนะครับ ครับ เลข4ก็เหมือนเดิมเป็น walk นะ ที่เปลี่ยนไปก็มี 1 แท็บ 1 2 3 คลิกขวา คลิกซ้ายก็เหมือนเดิมเป็นดอกไม้กับผีเสื้อ เนี่ย ไม่มีอะไร คลิกขวาก็จะเป็นดาว พิเศษก็คือแมวเราจะไม่ได้เข้าไปตีแล้วนะครับ แมวเราจะยืนเนี่ย ยิงเครื่อง ลูกตุ้มลูกดาวอย่างเงี้ย เข้าไป อ่ะ แล้วทีนี้มาดูว่า skill 1ทำอะไรได้ skill 1นะฮะ ก็เป็นการ ยิงดาวลูกเล็กออกไปนะ มองเห็นไหม เนี่ย ยิงออกไปก็จะมีที่พื้นมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ ไปเรื่อยๆ skill 2ก็ยิงเป็นดาวเฉยๆ 3เป็นการสร้าง โลกสถานะนะฮะ เนี่ย ต้านทานตามปกตินะครับ นี่ พอกด3กด3ก็จะเป็นการยิงฟองสบู่ออกไปนะ เห็นไหมจะอยู่ ที่บอลนะครับเนี่ย จะมีเอฟเฟกต์นะ ลดความเร็วเคลื่อนที่ 40% เลข4ก็ walk เหมือนเดิมไม่มีอะไร <coughs> ทีเนี้ย ความพีคมันอ่ะ มันไม่ได้ใช่อยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงแท็บครับ แท็บของ summoner สาย3สามารถอยู่ได้เรื่อยๆนะฮะ ข้อหัวต้านทานความเสียหายสถานะผิดปกติ 1 วินาที ขณะอยู่ในสถานะ flying หรือว่าขณะที่ขึ้นยานอยู่เนี่ย จะต้านสถานะผิดปกติ นะครับ มีโอกาส critical 15% แล้วก็ความเสียหาย critical 15% ถ้าเรากดแท็บแล้ว นางไม่ได้ตี นางก็จะแบบอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คือไม่ลงนะครับ เพราะว่านางตีอยู่ แต่ถ้าผมกดแท็บปุ๊บ ไม่ได้ตี เนี่ย ก็นางก็จะลงมาสามารถ กดได้ขึ้นได้แล้วก็ cancel ได้นะฮะ มา เรามาดูทีละ skill กันดีกว่าครับ ของท่าบินอย่างแรกเลยเมื่อบินแล้วกดตัว F ครับน้องจะชาร์จ bomb อย่างนี้ แล้วสามารถกด F ได้เรื่อยๆนะฮะ กด F ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลอด stack นะฮะก็คือใช้วิบวับ Star Cannon เพื่อสร้าง Star Crust เมื่อครบ5จะสร้าง Star Candy แมวโอ้โหใช้ Star Candy นะฮะก็คือจะเป็นตัวนี้ Star Candy มันก็จะเป็นอยู่ในคลิกขวานะครับมา F ชาร์จนะครับ แล้วก็ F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  ไปเรื่อยๆนะ มันก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าผมจะ reset skill เนี้ยทำไงผมกด1ครับ ไหมลด cooldown อันนี้เป็นเอฟเฟกของ เนี่ยผมตั้งอย่างนี้นะ เพราะว่าตั้งอย่างนี้มันจะรีด damage ได้เยอะกว่านะครับ เวลาเนี่ยผมกด F ให้เพื่อนสังเกตนะครับตรงนี้มีรูปดาวอยู่ รูปดาวตัวนี้ถ้าเต็มเราจะใช้ star Pinky Star นะฮะ ได้อย่าง เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมกดให้ดูก็คือ skill 2จะเป็น Pinky Star มันก็จะแรง เนี่ยผมกด F ปุ๊บเห็นไหมเราก็ใช้2 2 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 2เนี่ยจังหวะดาวจะหมดนะฮะ3เหมือนเดิม4เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยครับ แล้วถ้าคลิกขวาไปเรื่อยมันก็ไม่มีอะไรนะ ก็คือเป็นการถ้าเราอยู่ในโหมดนี้ คลิกขวาคลิกซ้ายมันก็จะเป็นการเก็บหลอดแบตเตอรี่ให้แบตเต็มมันก็จะได้ดาวมานะครับ แต่มันจะไม่อยู่แต่ดาวมันจะยิงได้แค่ทีเดียวเนี่ยเห็นไหม มันจะไม่อยู่นานเหมือนกับ ตอนเรากด F นะฮะเนี่ยมันชื่อว่า Pinky Star Super Pinky Star นะฮะ แล้วทีนี้เวลาเล่นผมทำยังไงผมก็จะกด Shift F3 นะครับ ขึ้นแท็บ กด F 2 2 2 2 2 2 แล้วก็ขวา F นะครับ อันนี้คือโหมดง่ายนะฮะ ถ้าโหมดยากเนี่ยมันจะถ้าแบบเป็นมาโครมันจะรัวกว่านี้อีกนะครับ ตอนนี้เวลาผมเล่นนะผมเล่นอย่างนี้ มันใช้ให้หมดแถวบนมันใช้หมดเลยนะ skill ไหนที่เกี่ยวข้อง กับแมวสาย3เนี่ย F นะ โอเค ประมาณนี้ฮะ มา ทีนี้เรามาดูไอเทมของอาชีพ summoner กันนะครับ ที่จะบวกให้กับสาย3นะฮะ ก็จะมีอย่างน้อยก็3อย่างนะ ก็มีสร้อยข้อมือนะครับ ก็จะบวกเหมียวบีมซูเปอร์พิงกี้สตาร์นะฮะ แล้วก็เหมียวปิ้วๆนะครับ ไฟเป็นอะไรกัน แล้วก็ป้ายฮะ ปณิธาน ตามมังกร ปณิธานแห่งพฤกษาครับ เมื่อกด ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ นี่ตรงนี้สิ เมื่อเหมียวกี้เวโจมตีเข้าเป้าลด cooldown เหมียวบีม 1.5 วิ เมื่อใช้ bubble เหมียว จะเกิดเอฟเฟกต์เสียงสมุด 12 วินาที เสียงสมุดนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็น 3 ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ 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 เนี่ย ก็อันนี้ป้ายสาย3แล้วก็นี้ตาเขาพันปีนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครชอบครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ